Build up the volume.
สนับสนุนรายการโดย อิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันหล่อลื่นจากประเทศญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับรายการดีๆ ที่จะมอบทั้งประสบการณ์แล้วก็ความรู้ให้กับเด็กๆ ในรายการ Idemitsu Junior Golf Academy ค่ะ
ใช่ครับ ก็วันนี้นี่พี่อิดแบกอะไรมาก้อนหนึ่ง Impact Bag เพราะว่าแอบไปยืมของโปรกอบที่กำลังจะเข้ามา นี่ถ้าจำไม่ผิดก็คือวิธีการนี่แหละ ตีใส่เจ้าก้อน Impact Bag นี่แหละ ซึ่งมันจะช่วยเช็คในเรื่องของ Impact
ค่ะ จะทำให้เราตีได้ไกลขึ้นด้วย แล้วก็ตรงขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องก็เข้าบอลดีระยะก็น่าจะเพิ่มขึ้น ความสม่ำเสมอก็เพิ่มขึ้นแน่นอน ซึ่งเดี๋ยวน้องแพรวต้อง ตามไปหาโปรกอบหน่อยนะ
ได้เลย
ว่าโปรกอบมีเทคนิคอะไรได้ข่าวว่าโปรกอบนี่
ดุ
ดุ อืมได้ข่าวว่าดุ
เห็นมีเด็กๆมากระซิบอยู่
เออได้ข่าวว่าดุส่วนพี่อิดนี่ต้องไปหาโปรชานบิ๊กเบรกโปรชานกู๊ดกู๊ด นะว่าเขาวันนี้เขามีอะไรมาสอนบ้าง ดีไหม
แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ ก็จะมีเกมที่เราจะมาเล่นกับเด็กๆด้วยค่ะ
ใช่ซึ่งก็จะพยายามทำให้มัน relate กับการเข้าบอลที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแล้วก็โอ้ ต้องบอกว่าหนักเหมือนกันนะน้องแพรวงั้นเดี๋ยวพี่เดินไปส่งฐานประกอบไป
โอเค
ไปไปไป
ประกอบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครั บ
วันนี้ประกอบจะมาสอนเรื่องอะไรคะ
Impact ครับ
ค่ะ เรื่อง Impact ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับผม
ในการที่เราจะตีไกลด้วย ตีแม่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ งั้นก่อนอื่นเรามารู้จักน้องๆกันเลยดีกว่า
ครับผม
อ่ะ เริ่มจากคนแรก ชื่ออะไรครับ
คอปเปอร์ครับ
คอปเปอร์
ชื่อเทนครับ
เทน
เอิญค่ะ
เออ
เซบาสเตียน
อีกสองเซบาสเตียนนะเนี่ย
ลอร่า
ค่ะ
นัทครับ
ข้างหลัง
มาร์คครับ
ทาชาค่ะ
เคทค่ะ
คนสุดท้าย
พีทครับ
โอเค น้องๆกลุ่มนี้จะมาเรียนเรื่องการ Impact ด้วยกันใน
ครับผม
สถานีนี้ โอเคค่ะ
ครับผม วันนี้โปรจะมาสอนเรื่องการ Impact นะครับ ทีนี้ใครรู้บ้างว่าการ Impact คืออะไรบ้างนายกมือครับ
การปะทะลูกครับ
อ่า เก่งมากครับ แล้วการปะทะลูกที่ดีเพื่ออะไรครับ ตรง ไกล
ไกลครับ
ไกลใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวโปรเล่าให้ฟังครับนะ ดูนะ ทีนี้วันนี้เรามีตัว Impact Bag นี่ครับนะ คือเป็นช่วยฝึกกับน้องๆ โอเคไหมครับ จุดแรกครับนะปัญหาของนักกอล์ฟส่วนใหญ่ที่ Impact ลูกกอล์ฟไม่ดีเกิดจากเขาพยายามตีลูกกอล์ฟให้ลอยนั้นในการที่ตีลูกกอล์ฟให้ลอยเนี่ยเขาก็ต้องกลายเป็นพยายามงัดงั้นพยายามงัดปุ๊บ มันเลยโดนหลังใช่ไหมครับเพราะเกิดจากมุมของหน้าไม้มันเปลี่ยนถูกไหมครับใช่ไหมใช่ไหมและข้อสองในการที่ Impact เขาพยายามเขาพยายามลงให้แขนซ้ายกับไม้กอล์ฟอยู่แนวเดียวกันซึ่งดีแล้วแต่ถ้าเท้าซ้ายลำตัวเขาหมุนไปโดนไม้กอล์ฟไปออกไปนอกแกนทำให้หน้าไม้เขาเป็นไง งั้นในสิ่งที่ดีเนี่ยที่พอดีเนี่ยมันคือการที่ลงมาปั้งแนวแขนแนวไม้กอล์ฟพอดีกันและซึ่งลำตัวอยู่แกนเดิม ดีกว่าไหมครับใช่ไหมใช่ไหมอ่ะงั้นน้องๆวันนี้จะฝึกนะเราจะฝึกด้วย back ส่วนนี้โอเคไหมก็คือขึ้น backswing ค้างไว้ Impact ปั้งแล้วค้างแนวสะโพกร่างกายทุกอย่างเริ่มหมุนในตรงที่ Impact ลูกกอล์ฟโอเคไหมครับ
ครับ
ก้านไม้แขนซ้าย square งั้นพอ square ปุ๊บแนวหน้าไม้ของเราเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิม ทุกครั้งถูกไหมครับงั้นความสม่ำเสมอของลูกกอล์ฟก็จะเกิดพอเข้าใจไหมครับมีใครสงสัยเลยไหมในการ Impact เนี่ย Impact ที่ดีคือไงครับ
การปะทะลูกครับ
กรรมฐานลูกที่ดีคือต้องให้ยังไงเอ่ยให้แขนซ้ายอยู่ข้างหน้าหรือว่าไงครับ
พอดีกับ
จุดที่ Impact
จุดที่ Impact ครับ
โอเคโอเคมีใครสงสัยอะไรไหมครับ
ตี Impact ได้ดี
จะทำไงให้ Impact ได้ดีใช่ไหมครับเนี่ยเรามีตัวนี้คือ Impact Bag ที่มาซ้อมนะพอเราขึ้น back swing แล้วค้างไว้มาตีปั้งแล้วค้างเนี่ยเราดูว่าแนวแขน ไม้กอล์ฟของเราเนี่ยอยู่แนวเดียวกันไม่ใช่ลำหน้าโอเคครับงั้นในการที่ตีเนี่ยไม่ใช่ตีแรงเกินไปโดยที่แขนอยู่ข้างหน้าอันนี้คือหน้าไม้ก็จะเปิดถูกไหมครับงั้นการ Impact ที่ดีก็คือทุกอย่างจะทำงานพร้อมกันโดยที่เท้าซ้ายเนี่ยจะไม่ขยับไปข้างหน้าเท้าซ้ายจะอยู่ที่เดิมแล้วพอเริ่ม impact ไปปั้ง พอเราเรา follow through ต่อไปเท้าซ้ายกับแกนลำตัวจะอยู่ที่เดิมกับแนว ก้านไม้กอล์ฟโอเคไหมครับโอเคไหมเข้าใจไหมเอ่ยเข้าใจไหม
โอเคค่ะ
เข้าใจครับ
ครับผม เริ่มฝึกกันเลยไหมครับ
ครับ
มาครับ โอเคน้องแพรวเลยครับเริ่มจากน้องแพรวเลย
อ๋อโอเคได้ค่ะ
ครับผมให้น้องแพรวเท้าซ้ายติดกับตรงนี้ครับครับผม backswing ค้างไว้ครับ Impact ค้างครับ น้องๆดูครับน้องๆดูนะดูนะนี่ถ้า Impact ถูกต้องโอเคไหมครับโอเคไหมน้องแพรวขอแรง นะครับ Impact ครับ โอเคครับไหมการที่ Impact ที่ถูกต้องเนี่ยเห็นไหมแขนซ้ายเขาเนี่ยจะไม่นำหน้าเยอะมากโอเคไหมนั่นคือนี้คือตำแหน่งที่หน้าไม้ Impact ครับ เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมงั้นลำตัวของเขาเนี่ยจะไม่โดนก้านนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมโอเคมาตาคอปเปอร์ ครับขอบมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ โอเคคอปเปอร์ครับ backswing ครับครับ Impact ครับ ดีมากครับขอทีครับคอปเปอร์ backswing ครั้งครับ Impact ครับ ดีมากครับขอทีครับอันนี้โดนก้านไม้กอล์ฟไหมครับ โดนก้านไม้ไหมเมื่อกี้โอเคครับขอที backswing ครั้งครับ Impact ครับ ถูกครับดีครับดีโอเคคอปเปอร์โอเคมาตาน้องเอิญครับตาน้องเอิญ backswing ค้างครับ Impact ครับ เก่งมากครับโอเค Impact ครับปัง ต่อไปน้องอะไรครับ เชิญครับ หนึ่งครั้งไหมครับ Impact ตบมือครับ รอร่า Backswing ค้างครับ Impact ครับ ดีมากครับขออีกทีครับ Backswing ค้างครับ Impact ครับ โอเคครับดีมากครับเก่งมากครับ เก่งมากเลย ต่อไป Set up โอเคครับ backswing ค้าง Impact ครับค้างครับ Backswing ครับ Impact ครับครับผมอันนี้ก้านไม้กอล์ฟโดนไม้สังเกตดูครับเนี่ยคือก้านไม้กอล์ฟคือมือของเขาเนี่ยมือของน้องชายชาครับนะโดนไหมโดนก้านไม้อันนี้แสดงว่ามือเขาล้ำหน้าลูกกอล์ฟมากเกินไปนั่นทำให้หน้าไม้เขาค่อนข้างเปิดนี่คือสิ่งที่ไม่ดีโอเคครับ set up ครับ Impact ครับนิ่งไว้ครับดีครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับเด็กๆมีอะไรสงสัยไหมครับ มีไหมครับอ้าวงั้นเดี๋ยวแยกๆฝึกนะครับ ประจำช่องแต่ละช่องเดี๋ยวโปรจะเข้าไปดู
น้องโรล่าคะพี่ขอคุยด้วย
ได้ค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้โปรกอบได้สอนอะไรไปบ้าง
ได้เอ่มครู โปรกอบได้สอนให้หนูเอ่ม Impact ดีขึ้น
ค่ะ
เอ่มตอนตีลูกบอล แล้วก็ตอนนี้หนูได้ตีได้ไกลขึ้นเยอะเลยค่ะ
น้องชาชาได้เรียนอะไรไปบ้างคะ
ก็เรียนการ Impact ลูกอะค่ะ ก็ทำให้ตีแม่นขึ้นแล้วก็ตีไกลขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้มี Impact Bag ด้วย เป็นไงบ้างคะพอได้ลองฮิตด้วย Impact Bag แล้ว
ก็ทำให้ตีดีขึ้นนะคะ
ประกอบคะเป็นไงบ้างคะวันนี้
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเรียกสรุปให้น้องๆฟังดีกว่าโอเคไหม
โอเคค่ะ
น้องๆครับรวมครับน้องๆครับมารวม
ได้เลย มานี่แล้ว
มารวมเลยมารวม
มาเรามายืนข้างหน้า
ครับมายืนเรียงๆกันเลยครับอ่าทีนี้โปรจะสรุปให้ฟังในเรื่องของการ Impact ลูกกอล์ฟที่เราเรียนไปวันนี้นะน้องๆมีอะไรสงสัยมั้งครับในวันนี้
ค่ะ
ไม่มี
มีไหมไม่มีเลยเหรอ ไม่มีสักข้อเลยตายแล้วไม่มีเลย ไม่มีเลยอ่าโอเคนี่โปรจะสรุปให้ฟังครับนะดังนั้นในการ Impact ของเราเนี่ย ทุกครั้งครับนะในการ Impact ของเราหน้าไม้องศาพยายามรู้สึกว่าตอนที่เราขึ้นไม้พอเราลงมา Impact ปุ๊บเนี่ยทุกของร่างกายต้องทำงานพร้อมกันโดยที่ไม่ใช่ว่ากอล์ฟที่ตรงลูกกอล์ฟต้องพอดีทุกครั้งโอเคไหมครับน้องๆพอเข้าใจใช่ไหมครับนี่โปรจะมีวิธีการฝึกให้น้องกลับไปฝึกที่บ้านนะครับนะดูครับนะทุกครั้งเราตีลูกกอล์ฟนะครับนะเราตีแค่เบาๆไม่ต้องตีแรงแต่ตีปั๊บ ตัวให้เป็นรูปตัว Y แค่นี้โอเคไหมครับโอเคไหมแค่นี้พอไม่ต้องตีแรง นะครับนะครับผม ทีครับนะ โอเคไหมครับเห็นไหมเราไม่ต้องตีแรงแต่นี่คือการที่ Impact ลูกกอล์ฟเนี่ยแกนจะอยู่ที่เดิมโอเคไหมครับแขนจะไม่มีการที่ใช้ข้อมือโอเคไหมโอเคไหมเห็นไหมครับ Y ลูกนี้ครับ โอเคไหมครับ คุณแพรมีอะไรเพิ่มไหมครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณโปรกอบมากเลยนะคะ ที่นำความรู้นะคะ สิ่งใหม่ ๆ มาให้กับพวกเรานะคะ ก็ขอให้น้องๆนำเอากลับไปใช้นะคะนำเอาไปฝึกที่บ้านนะคะงั้นวันนี้ขอเสียงตบมือให้กับโปรกอบกับพวกเราหน่อยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ส่วนพวกเรานะคะกับโปรกอบยังจะไม่ไปไหนค่ะ ส่วนช่วงสุดท้ายพวกเราจะมีเกมให้เล่นกันใครอยากเล่นเกมบ้างยกมือ โอเค ส่วนช่วงหน้านะคะ พี่อิดกับโปรชันจะมี Golf Lessons หรือว่าเทคนิคอะไรดีๆ มาฝากพวกเรารอชมกันเลยค่ะ
Build up the volume.